โอ้โห มันลม ปลายังวะกินดี ลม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 
มื้อนี้มากับไอ้ทรงวุฒิ มาเมืองเราตกปลา ถ้าเมืองทะลุ่นเด้อจ้า
นี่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 
ได้บ่ได้บ่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วว้ายได้แล้ว เมืองแน่
นี่หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่
อยู่หนองบ้าน
ตัวไม่ใหญ่ นี่ หนึ่งตัวหนึ่งตัว ของงามอยู่ พอปิ้งพอปิ้ง โอเค หนึ่งตัว เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่กลางหนองเลยจ้ะ
โอ้ยลมก็ลม ตัวที่สองตามมา
ตัวที่สอง
โอ้ยทำไมมันลมอย่างนี้
อุ้ย อุ้ย ย่านคือกันเด้อเนี่ย อยู่กลางหนองก็รอด
ลมแรง
น้ำก็ลึกลึก
มาลุ้นตัวที่สอง
มึงวิวไปน้ำเด้อจ้า พามึงวิวไปน้ำ ได้ปะ
เกือบ แบบนี้ละ
รุ่นเฮารุ่น
เกือบเกือบเกือบ
มาตกช่วง 3 โมงแลงนะจ้าเนี่ย ได้ลุ้นเด้อจ้า
จอดตรงนั้นมันจะบ่ลม ไปจอดตรงนั้น จะบ่ลม
อุ้ย โอ้ย ย่านเรือล่ม <laughs> เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า มื้อนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวแล้ว
ลมบ่มา ลมมาที่นี่
ไอ้สมวุฒิบ๊ายบายแล้ว